ขอเจริญพรเห็นพวงกุญแจไม่ทราบว่าใครทำตกไว้เหมือนกัน แล้วก็มีแบงค์จำลองอยู่แบงค์หนึ่ง ก็มองเห็นช้างศึกเห็นช้างทรง เมื่อเราได้เห็นวีรบุรุษของชาติ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่มีความสำคัญด้านใด ก็ล้วนแต่จะต้องมีองค์ประกอบ นะมีช้างศึกบ้างมีม้าศึกบ้าง แม้แต่นายทองเหม็นก็ยังต้องมีควายเป็นพาหนะในการสู้รบกับพม่า ท่านทั้งหลายเมื่อทุกท่านจะออกไปทำงานวันนี้นะเชื่อว่าบุคคลที่อยู่ข้างหลังลูกก็ดีภรรยาก็ดีปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็ล้วนแต่ เป็นบุคคลที่ทำให้ชีวิตของเรารู้สึกว่าเราอยู่เพื่อใครเราทำเพื่อใครแม้นเขาจะไม่เข้าใจว่า นะทำไมพ่อต้องทำงานหนักทำไมแม่ต้องทำงานหนัก ซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าเขาจะไม่เข้าใจก็คงเป็นสิทธิ์ที่เขาจะไม่เข้าใจแต่ถ้าเราจะเข้าใจว่าเรากำลังออกไปเพื่อที่จะไปรบกับงานไปสู้กับคนในที่ทำงานไปสู้กับความยากจนเพื่อที่จะนำทรัพย์กลับมาเลี้ยงดูเขา สิ่งที่มีความสำคัญมากๆท่านนั่นก็คือ การที่เรา สามารถที่จะมองในมุมที่เราคิดว่าใช่ที่สุดของเราเพราะชีวิตมีหลายมุมให้เราเลือกมอง บุคคลที่มีส่วนเสริมเอาลูกเป็นกำลังใจให้ภรรยาเป็นกำลังใจให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นกำลังใจว่าเราจะไปทำงานเพื่อกลับมาทำให้เขามีความสุข มองเห็นต้นไม้ก็นึกถึงคนโบราณโบราณที่ปลูกไว้คนโบราณไม่ยังไม่ทันที่จะได้ใช้ยังไม่ทันที่จะได้ร่ม แต่คนโบราณก็บอกว่าฉันปลูกไว้เพื่อคุณในอนาคตเบื้องหน้าจากนี้เสียงนกร้องเต็มไปหมดนกก็บอกว่าขอบคุณคนที่ปลูกต้นไม้ให้ฉันได้กินลูก ฉะนั้นวันนี้ของอะไรจะหายซึ่งเป็นของของใคร ก็อย่าให้ความรู้สึกที่ดีหายไปจากใจของเราให้กำลังใจพ่อบ้านทุกบ้านแม่บ้านทุกบ้านทุกคนที่ออกไปทำงานและอย่าลืมนึกถึงส่วนเสริม นะบุคคลที่หรือว่าสิ่งที่ทำให้เรา มีกำลังในการขับเคลื่อนเพื่อชัยชนะทุกๆครั้งเราจะเป็นวีรบุรุษ ได้อาจจะไม่ใช่เพียงลำพังแต่ขอให้เรามั่นใจว่าเราอยู่เพราะใครอยู่เพื่อใครและชีวิตของเราจะมีคุณค่าขอเจริญพรพ่อบ้านแม่บ้านทุกท่านลูกๆทุกคนที่ออกไปทำงานวันนี้ด้วยจิตใจที่หวังดีต่อกันและกัน ขอเจริญพร